ร่างกายต้องการประทะเอาบ่ลาสักยกตรงนี้ ผู้ใดเต้นบ่ได้บ่เอาเงินเด้อมันนี่ ถือว่าแพ้
แล้ว
เอาไหมเอาไหมเริ่มไหมดู
เอาจริงเหรอ
เอาจริง สู้กับเต้นให้มันได้ทีละ เต้นบ่ได้บ่เอาเงินเลยมึง FC ตั้งหลายไหมเอา ว่าสิเป็นหัวขบวนพาเต้น เอานะทุกคนพร้อมนะฮะ ข้างล่างเต้นได้เต้นช่วยกันนะฮะ ว่า นับมาแบงค์ ร่างกายต้องการประทะเอาบ่ลาสักยกตรงนี้ เวลาพักบ่ต้องมีไผยิ้มก่อนถือว่าแพ้ แต่ว่ามันต้องมีบทลงโทษจากเกมนี้ติด <laughs> โอ้ยเนาะ อายุ20กว่าต้องมาเฮ็ดอีหยังแบบนี้ ไป ร่างกายต้องการประทะเอาบ่ลาได้ข่าวว่าเก่าดวลหนึ่งต่อหนึ่งกันเฮาโมไปตามกติกา คือว่าให้นั่งจ้องตากันจากนาทีนี้มีดีมีหยังก็งัดมาคนแพ้ต้องมาเป็นแฟนคนชนะ ยิ้มมาถือว่า เดียว เวทีแรกนะฮะของซิงเกิลใหม่นะฮะขอบคุณ 130,000 วิวแล้วกันนะฮะขอบคุณมากๆนะฮะจ้า